สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับครูอีกแล้วครูปีเตอร์ วันนี้ครูจะสอน เป็นคาบสุดท้ายนะครับ โอเค เราไปเรียนกันเลยดีกว่า <coughs> ครูจะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การค้นหาข้อมูลเรื่องความรู้บนอินเทอร์เน็ต วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ โอเค เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับบทเรียนกันก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน จุดประสงค์ในการเรียนรู้วิชานี้ก็คือ 1. อธิบายเกี่ยวกับความรู้บนอินเทอร์เน็ต 2. ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ 3. เห็นความสำคัญของ ความรู้บนอินเทอร์เน็ต สาระการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันเราสามารถ ใช้การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ในการดำเนินชีวิต หรือให้ความรู้เรื่องที่ สนใจได้ การเลือกข้อมูลมาใช้ควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลและ ควรนำเสนอเนื้อหาที่สืบค้นมาได้มาเนี่ยเปรียบเทียบกัน โดยพิจารณาวันที่ของข้อมูล นั้นด้วย เนื่องจากข้อมูลบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ข้อมูลสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้นะ เช่นฝนฟ้าอากาศวันนี้ฝนตกหรือเปล่า วันนี้ราคาทองขึ้นเท่าไหร่ ประมาณนี้ครูยกตัวอย่าง โอเค คำถาม นักเรียนมีความสนใจ เรื่องใฝ่เรียนรู้เรื่องใดเป็นพิเศษ และ คิดว่าบนอินเทอร์เน็ต จะมีความรู้เรื่องนั้นหรือไม่ ให้นักเรียนคิดนะครับ ก็นี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้อินเทอร์เน็ตช่วยในการเรียนได้อย่างไรนะครับ อินเทอร์เน็ตช่วยในการเรียนได้อย่างไร มีข้อมูลให้ตัดสินเลือกมากมาย ค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและทันสมัย มีข้อมูลหลายรูปแบบทั้งข้อความภาพวิดีโอ ค้นหาภาพที่เกี่ยวข้องได้ง่ายและนำมาใช้งานได้ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราอยากรู้อะไรให้ค้นหาบนอินเทอร์เน็ต อยากได้ความรู้เกี่ยวกับ อะไรแล้วก็ค้นหาได้ว่า ทำอย่างนี้ได้ แบบนี้ เราก็อยากรู้ว่า คริสตศักราชพุทธศักราชแตกต่างกันยังไง อันนี้ครูยกตัวอย่าง แรมกับรอมต่างกันยังไงฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างกันยังไง เราก็สามารถค้นหาได้ ทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ โอเค มาทำความเข้าใจกันนะครับ อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก เราสามารถรับข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้ เช่น ข้อความ รูปภาพ และเสียง นอกจากนี้อินเทอร์เน็ตยังสามารถใช้ค้นข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว สามารถรับข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้ก็คือข้อความก็คือเหมือนเราส่งข้อความส่งหากันทางเฟซ ไลน์ IG รูปภาพส่งรูปภาพทางเฟซ ไลน์ IG ประมาณนี้ อินเทอร์เน็ต ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตได้แก่ 1. แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็ว 2. สืบค้นข้อมูลจากทั่วโลกได้ง่าย 3. ให้ความบันเทิงเช่นฟังเพลง ดูวิดีโอ 4. ส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกว่าอีเมล เพื่อให้สื่อสารกันได้ง่ายขึ้น 5. พูดคุยผ่านจอโทรศัพท์ ขออภัยครับ พูดคุยผ่านจอภาพโดยใช้แป้นพิมพ์ ไมโครโฟน หรือกล้องที่เรียกว่าเว็บแคม 6. ติดต่อซื้อขายสินค้าได้อย่างสะดวก โอเค เราดูประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตแล้ว ต่อไปเราก็มาดูโทษกันนะครับว่าโทษของอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง โทษของอินเทอร์เน็ตได้แก่ อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ เราสามารถควบคุมให้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็จะทำได้ยากมาก บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีข้อมูลที่มีประโยชน์และมีประโยชน์มากมายนะครับผม ข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ได้แก่ ยาเสพติด ภาพ 18 บวก ยกตัวอย่างนะ อันนี้ไม่ควรที่จะค้นหาเลยนะครับ พวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย อันตรายด้วย ข้อ 2 ข้อมูลไม่ดีเผยแพร่จำนวนมาก ที่ครูพูดไปเลยนะเมื่อกี้ ข้อมูลที่ไม่ดี ทั้งนั้นเยอะมาก 3 ผู้ใช้อาจจะถูกหลอกลวงจากผู้ไม่หวังดีได้ อย่างเช่นเราซื้อขายของออนไลน์ เราจ่ายเงินไปแต่ไม่ได้รับของ อย่างเช่นนะครับ เราอาจจะถูกหลอกลวงทางนี้ได้ ข้อ 4 ไม่สามารถปิดกั้นข้อมูลบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเด็กได้ ก็อย่างเช่น 18 บวกนั่นเอง ข้อ 5 ข้อมูลบางอย่างไม่ถูกต้องและไม่เป็นความจริงทำให้ผู้ใช้ได้รับข้อมูลที่ผิด โอเค เหมือนที่ครูเกริ่นไปบอกว่าการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยให้ค้นหาข้อมูลและเปรียบเทียบวันเวลาให้ดีนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบจาก สื่อจากเว็บหลายๆเว็บที่เราค้นหามา แล้วก็มาเปรียบเทียบว่าอันไหนจริง อันไหน น่าเชื่อถือได้มากกว่ากัน อันไหนมีผู้ชมเยอะกว่า เป็นยังไงบ้าง ดูรูปลักษณ์แล้วก็ศึกษาให้ดีๆนะครับ อุปกรณ์สำหรับใช้ในการ อุปกรณ์ สำหรับใช้งานอินเทอร์เน็ต 1 คอมพิวเตอร์ 2 โมเด็ม 3 หมายเลขโทรศัพท์ 4 เครือข่ายของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต 5 โปรแกรม Internet Explorer อาจจะไม่ใช่ Internet Explorer หรือว่า อาจจะเป็น Google Chrome Safari อะไรก็ได้นะครับ ครูยกตัวอย่างมา ช่วยกันตอบคำถามกันนะครับ นี่ครูตั้งคำถามให้นักเรียนคิดดู <coughs> ข้อ 1 ข้อนี้ นักเรียนสามารถใช้อุปกรณ์ใดในการใช้อินเทอร์เน็ตได้บ้าง ครูยกตัวอย่างคำตอบขึ้นมา เครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือโทรศัพท์มือถือนั่นเอง อันนี้ครูยกตัวอย่างนะ ข้อ 2 นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้เรื่องใดเป็นพิเศษ นักเรียนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้เรื่องใดเป็นพิเศษ และ คิดว่าบนอินเทอร์เน็ต จะมีความรู้เรื่องนั้นหรือไม่ ครูยกตัวอย่างขึ้นมาว่าเรื่องดอกไม้ประจำชาติอาเซียน และคิดว่าเรื่องดอกไม้ประจำชาติอาเซียนเนี่ยอยู่บนอินเทอร์เน็ต นี่ครูยกตัวอย่างนะ ครู บอกให้ก็ได้ว่าบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย มีทุกอย่างเลยที่นักเรียน จะค้นหาอะไรก็ตาม แต่ต้องใช้ keyword ให้ดีๆนะในการค้นหาข้อมูล พิมพ์ให้ตรง อย่าพิมพ์ผิด วิเคราะห์ภาพเกี่ยวกับ ความรู้บนอินเทอร์เน็ตแล้วตอบคำถามดังนี้ โอเค ให้นักเรียนดูภาพนี้แล้วนักเรียนจะใช้คำใดในการค้นหาภาพนี้ว่ามันคืออะไร ให้นักเรียนคิด ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตัวอย่างคำตอบนะ พลังงานแสงอาทิตย์ สมมุติว่าเราจะค้นหาภาพนี้ไง ครูยกตัวอย่าง เราควรจะพิมพ์ว่าอะไร ถึงจะได้ภาพนี้ออกมา นึกออกไหม หรือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง แต่ ครูยกตัวอย่างเขียนมาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูล เกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเขียนตอบคำถามของนักเรียนเป็นแผนภาพความคิด แบบตัวอย่างแบบนี้ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพลังงาน เกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์โอเคนะประโยชน์พลังงานของแสงอาทิตย์ ก็คือพืชใช้ประโยชน์จาก การสังเคราะห์ด้วยแสง ให้แสงสว่าง เปลี่ยน เป็นพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ให้พลังงานความร้อน อันนี้ครูยกตัวอย่างนะ อาจจะมีหลายอย่างเลยที่ ครูยังไม่ได้ยกตัวอย่างขึ้นมาให้นักเรียนช่วยคิดกัน โอเค ต่อไป ก็ถึงสรุปแล้วนะครับว่า ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตคืออะไร ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมีผู้สร้างไว้มากมายเช่นข้อความภาพเคลื่อนไหว ข้อความภาพภาพเคลื่อนไหว เราสามารถใช้ข้อมูลนี้มาเป็นเครื่องมือในการศึกษาความรู้ ประกอบการเรียนหนังสือในชั้นเรียนได้การใช้อินเทอร์เน็ตนั้นอาจจะพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมดังนั้น หากมีเรื่องที่นักเรียนไม่แน่ใจหรือมีข้อมูล สิ่งที่ทำให้ ควรปรึกษาครูหรือผู้ปกครองก่อน ต้องจำไว้นะการค้นหาอะไรที่นักเรียนไม่แน่ใจว่าจะค้นหาดีไหมหรือว่าอันตราย หรือว่าไม่ควรที่ จะค้นหาไม่เหมาะกับวัยของนักเรียนนะครับ ก็ควรที่จะปรึกษาผู้ปกครองหรือครูก่อน ในการค้นหาสิ่งเหล่านั้น ไม่ดีนะครับ การค้นหาสิ่งไม่ดี โอเคเรามาดูกิจกรรมที่ 3.2 กัน สืบค้นบนอินเทอร์เน็ตโดยเลือกหัวข้อที่กำหนดกลุ่มละ1เรื่องดังนี้ ใบกิจกรรมนะ 1. วิธีการทำอาหาร 2. วิธีพับกระดาษ 3. ประวัติศาสตร์ชาติไทย 4. เรื่องที่เป็นประเด็นน่าสนใจในตอนนี้ จากนั้นจดบันทึกข้อมูลลงในชิ้นงานที่ 14 เรื่องสืบค้น ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต สรุปนะครับ ในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย ในการดำเนินการชีวิตหรือ ให้ความรู้ในเรื่องที่สนใจได้ การเลือกข้อมูลมาใช้ควรพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูล และควรนำเนื้อหาที่สืบค้นมาเปรียบเทียบกัน โดยพิจารณาวันที่ของข้อมูลนั้นด้วย เนื่องจากข้อมูลบางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา โอเค นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะ ครูก็ยกตัวอย่างไปแล้ว ก็คาบนี้เป็นคาบสุดท้ายแล้วนะที่เราได้เจอกัน <coughs> ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย